<coughs> กดเซคนสองคนน่ะคุณมอสกับพีต้านะ
ป้ายชื่อกันหลงกง ป้ายชื่อฟรี
เอ้ย
เป็นแบบทำเป็นแบบเป็นอะไรอะ
เอ้ย
เป็นแยกเป็นแยกของแบบดาวอะไรก็ไม่รู้เออ
เอ้ย โดเนทแรงมาก ของผมจะฟรีแต่ก็มีหัวใจนะ
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
ตาย
ดีตายเลยอ่ะ
ตาย เอ้ยยาว
เชื่อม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 
พี่พี่หลัง
เอ้ยโอ้โหโอ้
ที่ผ่านแล้วก็เจ็บมากเลย
ใครอ่ะโอ้พีต้า
ผมมา
เตะเข้า
โอ้ยนอแล้วไอ้แล้วปล่อยกูตาย
กลาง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 
ไว้ทันอ่ะ
เอเข้าไปแล้วเอ้ยตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายเอามีดฟาดดิ เอ้ย แล้วทำไมไอ้ต้าไม่ตายวะ
ถ้าคนเดินสุดไม่มีทางตายอ่ะ
โอ้ยเดินมาให้มันทันกูดิ
โอ้ไปผมไปถึงแม่งวิ่งมาตัดหน้า
เอ้ยเอ้า
ไม่ทันอ่ะ
กูโกรธกูโกรธจริงเลยนะเมื่อกี้ งอนเลย งอนเลยนะงอนเลยนะ
งานงานงานแก
งอนเลยนะ อยู่ไหนต้าเอ้ยแกเข้าแล้วต้าเข้าไปแล้วต้าเข้าไปแล้วตัวนึง ออกไปแล้ว
หาละ
สวย
เรื่อยโดนแฟด
อยู่ไหนอยู่ไหนบนบ้านบนบ้านบนบ้านท้ายบนบ้านบนบ้านท้ายเวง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 ก่อนแม่งเองอยู่ไหน
ซ้าย
บ้านทางยาวบ้านทางยาว
เอ้า เอ้าอยู่ซ้ายมือทางขึ้นอ่ะ โอ้ ใครเป็นอะไร
อาจจะเจออาจจะเจออาจจะเจอ
เอ้า
โอเค
โอเคมาดี
เออยิงขึ้นยิงงานนะเขางานแล้ว
โอ้ยเล่นเดียวเมื่อกี้ว่าจะยิง
เออดูดิชอบมาโทษผมอีกแล้ว
โอเคผมยิงอย่างเงี้ยไม่ดีโอเค
โอเคเลย
ไอ้มาเลยมาเลย
อะไร
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
เกี่ยวเลยนะครับ
โอ้ยิงเดียว
โอ้ยแค่แม่งใส่
ไอ้เหี้ยแล้วถ้าแพ้นะแล้วถ้าแพ้นะกูจะด่า
เดียวเมื่อกี้มันยิงอย่างเงี้ย
โอ้
เอาโดดกลาง
นี่ไงโอ้แล้วโอ้ไม่ไม่ไม่มีประโยชน์เลยทั้งคู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้นี่หน้ากากจอมันช่วยไอ้นี่ช่วยเป้าเล็กอ่ะดูเลยเป้าเล็ก
ไม่มีประโยชน์เลยโอ้ เออขอหมดทีมเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอหมดทีมขอหมดทีม
มันต้องเล่นกับอาร์กอ่ะเป้าเนี่ยโคตรโกงขับปืนคู่
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
ใกล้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 
ไม่แพ้
โอ้โหโอ้ราคากู
แม่งหลุดเฮีย
รู้แล้วแพ้เพราะใครเมื่อกี้
ไอ้มอสไอ้มอส ผมยิงไม่
โอ
เฮ้ยใครมัน
เดี๋ยว
้ยพัดลม
นะพี่ผมไม่รู้โดนยิงอ่ะ
ไอสัตว์
เห็นไหมมันดีรอเห็นไหมเห็นไหม
เชื่อมเชื่อมเหรอตอนนี้เชื่อมตอนนี้
แล้วผมก็ยิงเป็นเดียวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันก็แตกเลยเมื่อกี้
ไม่เล่นและยาวอ่ะไม่เล่นแล้ว ไปที่อื่นดีกว่า มาหาสุนิชาดีกว่า เอเข้าแล้ว
ตายนะพี่อีนี่จัดเลย
ปี เฮ้ย
ดูแลกัน
เฮ้ย ได้ละ
เฮ้ยโอ้โหบนบ้านมัน
เชื่อมตัวหนึ่งเชื่อมตัวหนึ่ง
เชื่อมเหรอ เดี๋ยวปาหลังเอก่อน
โอ้โหทำไมมันถึกจังอ่ะ
เกาะยี่เปล่า เฮ้ยเอ้าหลังมาเอ้าได้เอายาวมาเอ้า
อยู่
ตาม
จะเข้าเราเหรอ
บ้านสองตัวเลย
ไม่รู้เรื่องเลยยาวมาแล้วหลุมแล้วมั้งน่ะ
โอ้ยเหี้ยแฟดตัวเองที่หาย
ปล่อยให้ดูยาวก็ไม่ดูมาดูเอ
เอ้า
ดีจริง
เชื่อมตาย
สองตัวท้ายแล้ว เฮ้ย L ตัว L ตัว
L
ยาวปะ ยาว มึงเอาให้ได้นะอย่าตายนะตานะ เออ L ทีเนี้ย
อ่ะ
ในห้อง
ตัวลงกลางมาแล้วเปล่า
เฮ้ยจุดเชื่อมไหมเปล่า
อยู่ในห้องกลางเนียนหรือเปล่า หลังประตู นี่ไง
เอ้าเพื่อนยิงอีก
<laughs> มีคนถามด้วย
จะเลือก
สุนิชาจังหวะนี้ไง
เฮ้ยไหนอ่ะ
<laughs> โลกโลกโลกเฮียโลก <laughs> สุนิชาคุณโลก เขาเรียกว่าตื่นตัว ไอ้เฮียถังหัวควยเนี่ย เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิยาวโอ้ใครช่วยเลย
ไม่ช่วย
เร็วมาช่วยหน่อย
ไปค่ะ
นี่ไงป๊าป้านั่งแต้ยิงแล้ว
เอเข้า
เฮ้ยอยู่บ้านอยู่เลย
เปิดแปดแปดแปดพอหมดแล้ว
โดนโบอะโดน
ไปดีกว่ากลับกลับ อยู่บ้านเอ้ยอยู่บ้านมีนะ
อุ้ยสองตัวเชื่อมเชื่อม
เชื่อมเหรอ
โอ้ยโอ้ยอะไรไงเฮีย
เป็นหลังเอ
ได้
ตาย
เฮ้ยเอขึ้นกลางวะน่ะ
เดี๋ยวแล้วเอ้ยมันมันด้วยอ่ะ
เอ้ยเอาโอ้โหลงมาโอ้ยมืออะไรวะอยู่กลาง
เฮ้ยล่างไม้ล่างไม้
แอบแอบไปเลย
ไม้แล้วขึ้นไม้ไปแล้ว
อยู่กลางกับไม้อะ
ยังไม่เคย
กลาง
พี่เจ็บ
นี่ตัวนึง
สวยสวยเอเอท้ายเอท้าย
หน้ากลาง
โอ้โหเดินเดี๋ยว
โอ้โห วิ่งอย่างนี้
อย่างนี้นี่ยังไงเลย
เนี่ยพี่ตาย
เป้าแม่งโคตรน้อย
โหดอยู่ โอ้อะไรวะเนี่ยฮัลโหล
โอ้ยผมหนึ่งห้าเลยเฮ้ย เออ อะไรวะน่าเบื่อวะ
เฮ้ยเข้านะ
ไอ้กลางโดดตัวนึง
ถ้าทำอะไรอ่ะ
อ๋อเฮียโดน
มันคือระเบิดสูตรใช่ไหมคือระเบิดสูตรใช่ไหม ลงไหนลงไหนลงไหน
ดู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 มันจะลงขวา
อ่าดูดู
ขวาของปลาไกล
ดูดูดู
สามสองหนึ่ง
นี่ไงถามสองหนึ่งไง นี่ไงเอาเดี๋ยวอีกเออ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 นี่ไง
ก็บีบยิงยากจังวะ
เฮียกูดูกูดูได้เกยิงลิงขวา เออเออ สองตัวท้ายสองตัวท้าย
เอาขึ้นมาตัวนึง
นายเอไม่ใช่เหรอตัวนั้นสองตัวนึง
เอลตัวนึงอ่ะเมื่อกี้น่ะ
คนยิงให้แล้วเนี่ยเอาอ่ะเมื่อกี้
เอออุ้ยโหปืน อุ้ย
เฮ้ย
เพิ่มเริ่มทีนึง
เป็นเอป่ะยังชอบเล่นเอ
เฮ้ยเลย
หลังเอหลังเอหลังเอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
สุนิชาจังหวะนี้สุนิชาโอ้โหไม่ไหวนะสุนิชา
เจ็บมากหลังเอ
ปสก
ยิงต่อเร็ว หลังเอ
ไปไหนแล้วอ่ะ
น่าจะมากลาง กลางไม่ก็แอลแค่นั้นแหละ
คนละบอมเลยนะ
อ่า
ไอ้มอสกลาง มอสกลางจริงๆจริงกำลังขึ้นบันไดขึ้นกลางไปขึ้นแอลนั่นน่ะ
โกหก
ไอ้ตาย
เอเอเอ
กระโดดป่าดิกระโดดป่าให้มันตกใจเออจ้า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 
ตกใจแล้วนะ
แต่ดูก็ทำอะไรไม่ออกแล้ว
Blue team win.
โอเค โอเค โอเค
เป็นอะไร